สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเราก็เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะคะ โอ้ยร้อนมากมายร้อนตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยทีเดียวนะคะ แดดก็แรงมากๆ สิ่งสำคัญนะคะที่ขาดไปได้เลยก็คือครีมกันแดดนั่นเองค่ะนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครีมกันแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนอะไรก็ตามแต่นะคะ ต้องใช้ทุกวันนะคะ ก็วันนี้มีครีมกันแดดตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ก็คือครีมกันแดดจาก Majo นั่นเอง ซึ่งครีมกันแดดอันนี้นะคะอีฟลองใช้มาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วนะ ก็รู้สึกโอเคมากๆก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ คือครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อซิลิโคน base นะคะ คือมันประหยัดเวลาเรา คือตอนนี้มันเข้าฤดูร้อนแล้วใช่ไหม การที่เราจะต้องมาทาครีมบำรุง ครีมกันแดดเอ่อ makeup base ตามด้วยรองพื้นแล้วถึงจะแป้งอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยเยิ้มได้นะคะ เพราะว่าเมคอัพเนี่ยมันก็ต้องละลายถูกไหมมันร้อนมาก ก็ตัวนี้นะคะจะช่วยประหยัดเวลาในการแต่งหน้า แล้วก็ช่วยลดขั้นตอนในการแต่งหน้าลงได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นเนื้อซิลิโคน base นะคะ แล้วก็ผสมสารกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะเอ่อเวลาใช้เนี่ยก็สามารถทาครีมบำรุงนะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็ต่อด้วยแป้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูในรีวิวกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อมันก่อนนะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นซิลิโคน base นะคะ ที่ผสมสารกันแดดเนาะ เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ หกสิบ สามารถควบคุมความมันได้นะคะ แล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอเรียบเนียนบางเบา ทาแล้วเนี่ยมันก็จะดูกลืนไปกับผิวเลย เนื้อครีมก็บางเบานะคะ ซึมง่ายทาแล้วก็ติดง่ายด้วย ไม่มันเยิ้มระหว่างวันนะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะ ใช้แล้วแรกๆมันอาจจะขาวนิดนึงนะ แต่พอสักพักนึงเนี่ยเขาก็จะกลืนไปกับผิวเลย สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลย ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะมาทาที่หน้าให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูสองข้างนะคะ ข้างนี้ก็คือทาแล้วนะคะ ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ทา เขาก็จะช่วยปรับสีผิวของเราให้กระจ่างใสมากขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นเลย เราขอทาอีกข้างหนึ่งเนาะ เท่าที่ใช้มาไม่ได้อุดตันนะคะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ล้างหน้าอย่างสะอาดก็ มีสิทธิ์เหมือนกันนะ ทุกอย่างอะค่ะที่ใช้ถ้าเราล้างไม่สะอาดยังไงก็อุดตัน ตัวนี้ไม่ได้ช่วยปกปิดพวกรอยสิวอะไรหรือรอยคล้ำหนักๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะแค่ช่วยปรับผิวให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้น นี่นะคะก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ พวกไม่ได้มีสิวหรือว่าไม่ได้มีริ้วรอยอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ก็คือว่าสามารถใช้แป้งผสมรองพื้นทาทับได้เลยนะคะ ส่วนคนที่มี รอยคล้ำใต้ตาหรือว่ารอยสิวเยอะๆเนี่ยก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอยู่ เมื่อปกปิดรอยต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทาแป้งผสมรองพื้น เพราะว่าเราจะไม่ได้ทารองพื้นหรือว่าจะไม่ทาอะไรที่มันซ้ำซ้อนเยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าร้อนแล้วนะคะ อาจจะทำให้แบบถ้าเราทาเยอะมันอาจจะเยิ้มได้เนาะ ก็จะใช้แป้งผสมรองพื้น โอเคค่ะ นี่ก็คือเบสเมคอัพก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นว่า ผิวหน้านะคะ ก็ดูเรียบเนียนแล้วก็ไม่ได้เป็นคราบนะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าต่อแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าผิวมันดู กระจ่างใสขึ้นกว่าตอนแรกนะคะ แล้วก็ช่วยอำพรางรูขุมขนให้ดูเล็กลงด้วยนะคะ ผิวมันก็จะนุ่มลื่นแล้วก็ smooth ขึ้น คือเราก็สามารถแต่งหน้าได้ตามปกติ แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาในการแต่งหน้าด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram ของ Majo นะคะ จะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะช่องทางในการติดต่อนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ